โอเคโรเบิร์ตฉันจะไม่อยู่บ้านสามวันเพราะฉะนั้นแล้วดูแลตัวเองด้วยฮ่าฮ่าฮ่าแล้วฉันก็จะไม่กลับมาอีกแล้วแล้วก็ระวังโจรที่ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ด้วยนะ เออซับโจรมันไม่มีจริง ไอ้ขี้โมโรเบิร์ตโจรมีจริงเว้ยเดี๋ยวฉันจะออกมาในสามวินะสามสองหนึ่งอ้าซับมีโจรมีโจรอ้าเออโรเบิร์ตใจเย็นนะ อ้าไม่เหมือนหมาเลย ซับ ซับยิงโจรเร็วซับยิงโจรเร็วโจรอะไรฉันไม่มีปืนกูไม่มีปืนไอ้โรเบิร์ตอ้า อ้า อ้าเอาของมีค่ามาเอาของมีค่ามาเอาของมีค่ามาของมีค่า ของมีค่าเลยวะบ้านฉันไม่มีอะไรเลยมีแต่นายนี่แหละที่มีค่า <laughs> ยังไงก็ได้ครับจับมันแช่แข็งเลยจับมันแช่แข็งตู้เย็นตู้เย็นอยู่ไหนตู้เย็นเอ็มกอง ไปเลยอิมกองฉันเลือกนาย Fire in the hole บูม อ่าครับนายช่วยชีวิตฉันไว้เย้โอเคทีนี้นายไปได้แล้วชิวๆ เจอหน้าโรเบิร์ตระวังโจรไว้นะ แล้วก็สุขสันต์วันโกหกเพราะว่าเรื่องที่นายเห็นมันไม่มีจริงฮ่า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 แต่ฉันพูดจริงนะไม่มีอะไรเป็นของจริงที่นายเห็นทั้งหมดโกหกหมดเลยมั่วหมดเลยตื่นจากโคม่าได้แล้วตื่นจากโคม่าได้แล้วนายต้องรีบตื่นได้แล้วนะก่อนที่ครอบครัวจะล้มละลายจากการที่ในโคม่าเร็วรีบตื่นแล้วพวก รีบตื่นเร็ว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